น้องๆมาดูข้อ3ต่อนะคะข้อ3เศษ3ส่วน4บวกเศษ1ส่วน8น้องๆคิดว่า ครน.จะเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครหาคล่องๆแล้วน้องๆก็จะรู้เลยว่า ครน.หาได้ไม่ยากเนาะลูกเนาะก็คือหาอย่างเป็นเลขคู่นะเลขคู่หนูก็ใช้อะไรลูก2อย่างที่พี่เคยบอก2 2เป็น4 2อะไรได้8ลูก2 4เป็น8เห็นไหมลูกเวลาพี่แนนทำเนี่ยนะหนูจะเห็นว่าอันเนี้ยพี่แนนเอาคือ2คูณ2แล้วได้4ก็คือตัวตั้งแล้วก็2คูณ4ได้8 8ก็คือตัวตั้งอย่างเงี้ย นะลูกนะ ก็น้องจะดูว่าไม่ยากเลยนะคะลูกนะอ้าวต่อมา2กับ4ยังมี เลขอะไรที่หารได้ลงตัวอีกลูกก็คือเลข2 2 1 2 2 2เป็น4 1กับ2ไม่มีอะไรหารได้แล้วหนูก็หยุดเลยปุ๊บ คอรนอใช้อะไรลูกตัว L หรือว่าตัว I ตัว L เนาะ ตัว L หนูก็ไฮไลท์เลยลูกตัว L ไฮไลท์เลยตรงไหนลูกตรงนี้นี่จุ๊บ นะคะพอเสร็จปุ๊บน้องก็ทำไงเอาแต่ละตัวมาทำอะไรกันคูณกันนะ คอรนอของ4กับ8คืออะไรลูก2คูณ2จริงๆต้องคูณ1ด้วยแต่ไม่ต้องคูณนะลูกนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8นะหนูต้องทำให้ส่วนเป็น8ลูกนะต้องทำให้ส่วนเป็น8ทำพร้อมกันนะลูกนะทำให้ส่วนเป็น8 3ส่วน4อันนี้พี่แนนเขียนมาเฉยๆลอกจากโจทย์มานะลูกนะแล้วหนูต้องเอาอะไรคูณเข้าไปเพื่อให้4กลายเป็น8ก็คูณ2ทั้งเศษทั้งส่วนนะลูกนะ บวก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 กับอะไรลูก1ส่วน8อ้าว1ส่วน8พี่เอามาจากตรงนี้ลูกนะ1ส่วน8ก็คือ โจทย์ซึ่งส่วนเป็น8อยู่แล้วหนูไม่ต้องทำอะไร หลังจากนั้น3คูณ2เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนลูก3คูณ2เป็น6ส่วน8บวกกับ1ส่วน8เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วหนูจับตัวเศษมาบวกกัน6บวก1ก็ได้เป็น7ก็ข้อนี้ก็ตอบ7ส่วน8นะคะลูก ต่อมาข้อ4ลูกข้อ4ข้อ4เป็นเรื่องการลบเรื่องการลบก็ปกติถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันหนูก็ต้องหาคอรนอเพื่อให้ตัวส่วนมันเป็นไงกันก่อนเท่ากันก่อน 8 กับ 3 หนูเอาส่วนเนี่ยมาหาคอรนอก่อน มีแม่อะไรที่หาร 8 กับ 3 ได้ลงตัวไหม ถ้าไม่มีก็หยุด พอหยุดปุ๊บหนูก็เอา มาคูณกันเลยลูกนะ เอามาคูณกันเลย เอาตรงไหนมาคูณกันลูก เนี่ยเอาตรงเนี้ยมาคูณกัน เอาตัวเลขตรงเนี้ยมาคูณกัน เพราะมันไม่มี แม่อะไรหรือเลขอะไรที่หาร 8 และ 3 ได้ลงตัวแล้วนอกจากเลข 1 หนูต้องหยุดเลย เพราะฉะนั้นหนูก็บอกเลย เพราะฉะนั้น ไหมลูกคอรนอ คืออะไร คือ8คูณ3ก็เท่ากับ24ก็ต้องทำให้ ส่วนได้เท่ากับ24โอเคนะ อ่ะพี่เขียน7ส่วน8ในโจทย์ คูณกับอะไรลูก8อะไรได้24ลูกหนูต้องทำให้ส่วนได้24ก็คูณ3คูณ3ข้างล่างก็ต้องคูณ3ข้างบนด้วยนะคะ ลบกับ2ส่วน3 3คูณอะไรได้24ลูกก็คูณ8คูณ8ข้างล่างก็ต้องคูณ8ข้างบนด้วย ต่อมา เท่ากับ7 3อันนี้คูณกันปกติ7 3 21อันนี้ก็คูณกันปกติลูก8 3 24ลบกับ2 6 2 8 16ส่วนด้วยอะไรลูก8 3 8 24เมื่อส่วนเท่ากันแล้วหนูก็จับอะไรลูกเศษมันลบกันเลย21ลบ16ก็เหลือ5เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ5ส่วน24ถ้าขั้นตอนการบวกลบแล้วอ่ะส่วนหนูไม่ต้องเอามาบวกลบด้วยแต่ถ้ายังอยู่ในขั้นตอนของการคูณอยู่หนูก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนไปเลย ต่อมาข้อ5นะคะ ข้อ5อ้าว คอรนอลูกคอรนอต้องมาแล้วตอนเนี้ย16กับ4แม่อะไรที่หาร16กับ4ลงตัวลูกก็คือแม่2 2อะไรได้16 2 8 16เขียนผลลัพธ์2อะไรได้4 2 2เป็น4ยังมีต่อเพราะเป็นเลขคู่อยู่2อะไรลูก แม่2หารได้อีกนะ2อะไรลูก2 4 2 1มีแม่อะไรหารได้อีกไหมไม่มีและนอกจากแม่1หนูก็หยุดเลยและหนูก็ใช้อะไรลูกนี่ตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอคืออะไร2คูณ2คูณ4ก็เท่ากับอะไรลูก2 2เป็น4 4 4ก็10อะไรลูก16 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคอรนอก็คือเท่าไหร่ลูก16หนูต้องทำให้ อะไรลูก ส่วนเป็น16ซึ่งตัวแรกเป็น16แล้วก็ปล่อยไว้ไม่ต้องทำอะไร3ส่วน4คูณอะไรลูก4อะไรได้16ต้องทำให้ส่วนได้16 4คูณ4 4คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วย เอาก็เป็น7ส่วนอะไรลูก16เหมือนเดิมใช่ไหมลูกบวกกับ3คูณ4เป็น12 12ส่วน16 7บวก12ก็เป็น19ส่วน16 19ส่วน16บางทีเนี่ยที่โรงเรียนอาจจะให้น้องๆเขียนเป็นเศษส่วนจำนวนคะก็คือ ถ้าเกิดเป็นเศษส่วนจำนวนคะตัวส่วนเขียนเหมือนเดิม16กี่ครั้ง ได้19ก็1ครั้งเหลือเศษเท่าไหร่1คูณ16ได้16แล้วนับต่อไปให้ได้19 16ละ17 18 19เศษ3ตรงนี้ก็จบ ข้อ5ต่อไปข้อ6ลูกข้อ6คอรนออีกแล้วเพราะส่วนไม่เท่ากัน12กับ3แม่อะไรหาร12กับ3ไม่ลงตัว แม่3 3 4 12 3 1เป็น3มีอะไรที่หาร4กับ1ได้ลงตัวไหมไม่มีหยุดนะเพราะนั้นคอรนอก็คือรูปตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอคือ3คูณ4ใช่ไหมลูก คูณ1ไม่ต้องนะเท่ากับ12หนูต้องทำให้ส่วนได้12โอเคไหมพอทำให้ส่วนได้12ปุ๊บแล้วหนูทำไงต่อคะ อันดับแรกก็คือ อันนี้เป็น11อยู่แล้ว11ส่วน12เป็น12อยู่แล้วลูกหนูไม่ต้องทำอะไรลบกับ2ส่วน3 3ทำยังไงถึงให้ได้12คูณอะไรลูก3 1 3 3 4 12ก็คูณ4ข้างล่างก็คูณ4ข้างบนด้วย เท่ากับเท่าไหร่11ส่วน12เขียนเหมือนเดิมลบ2คูณ4เป็น8 3คูณ4เป็น12 11ลบ8เหลือ3ส่วน12อย่าเอา12มาลบ12เหลือ0ไม่เอานะลูกนะ ตัดลูกนะที่โรงเรียนบางทีต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ตัดโดยเอาแม่3หารนะคะ3 1 3 3 4 12ข้อนี้จะตอบเบ็ดเสร็จคือ1ส่วน4ลูก ต่อไปข้อ7ใครทำไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกนะหนูค่อยๆตามมานะหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยๆเรียนนะค่อยๆเรียนไปนะพยายามทำเองก่อนนะคะลูกนะส่วนใครที่ทำเลยพี่แนนไปแล้วก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาตรวจก็ได้ 8กับ2ต้องหาคอรนอก่อน8อันนี้2ใช่ไหมลูก โอเค แม่2แน่นอนเพราะว่าเป็นเลขคู่2 4เป็น8 2 1เป็น2ไม่มีแม่อะไรหารได้อีกแล้วก็จบลูกคอรนอก็คือซึบตัว L เพราะฉะนั้นคอรนอคือเท่าไหร่ลูก2คูณ4ก็เท่ากับ8หนูต้องทำให้ส่วนได้เป็น8 5ส่วน8นะมีอยู่แล้วลบกับ1ส่วน2หนูก็ต้องทำยังไงลูกคูณอะไร2ต้องทำให้ได้8ก็ต้องคูณ4ข้างล่างแล้วก็คูณ4ข้างบน พอเสร็จปุ๊บ5ส่วน8ลบกับ1คูณ4ได้4 2คูณ4เป็น8เพราะนั้น5ลบ4ก็เหลือ1 1ส่วน8ก็คือคำตอบสุดท้าย ต่อมาข้อ8ลูกข้อ8โอ้ย <laughs> เขียน12กับ15ไม่มีแม่อะไร คือไม่เท่ากันนะมีแม่อะไรบ้างลูกที่หาร12กับ15ได้ลงตัว แม่3เนาะ3 4 12 3อะไรได้15ลูก3 5 15มีแม่อะไรที่หาร4กับ5ได้ลงตัวไหมนอกจาก เลข1ไม่มีก็หยุดนะ นั่นคอรนอก็คือตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น คอรนอคือ3คูณ4คูณ5 3 4 12 12 5 60นะ60หนูต้องทำให้ส่วน ทุกตัวเป็น60 4ส่วน12ต้องคูณอะไรลูก12คูณอะไรได้60 12คูณ5คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนอย่าลืม บวกกับ อันนี้โจทย์นะ3ส่วน15นะคะคูณอะไรลูก15คูณอะไรได้60คูณ4คูณ4ข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วย และเท่ากับเท่าไหร่ลูก4 5 20ส่วน60บวกกับ12ส่วน15 4ก็60 20บวก12ก็ได้ให้เป็นเท่าไหร่ลูก32ส่วน60แม่อะไรที่ตัดได้ที่หารได้ทั้ง32และ60เพื่อจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำลูก แม่อะไรดี แม่4เนาะ4 4 7 28 4 8 3 2 4 15ได้60นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เบ็ดเสร็จก็ตอบ8ส่วน15ต่อมาข้อ9หรือข้อ9 9กับ5มีแม่อะไรที่หารได้ลงตัวไหม ไม่มี ถ้าไม่มีทำไงพี่บอกแล้ว จับคูณกันเลยนะคูณกันเลย อ่ะเพราะนั้นคอรนอคือ9คูณ5เท่ากับ45ต้องทำให้แต่ละตัว มีส่วนเป็น45คูณ5ข้างล่างก็ต้องคูณ5ข้างบน นะ ลบ5คูณอะไรได้45ลูกก็คูณ9คือเหมือนสลับกัน8 5อะไรลูก40ส่วน45ลบ9 1เป็น9ส่วน45ส่วนเท่ากันแล้วจับเศษมาลบกัน40ลบ9ก็เหลือ31ส่วน45ตัดกันไม่ได้ก็ตอบเลย ต่อมาข้อ10ลูกข้อ10ข้อ10หนูก็ต้องหาครนของ100กับ 1,000 แม่อะไรที่หา100กับ 1,000 ได้ลงตัว แม่5ใช่ไหม5อะไรลูก หนูจะเอาแม่2ก็ได้นะ5 20เป็น100 5อะไรลูก5 200เป็น 1,000 แม่อะไรได้อีกนะลูก แม่อะไรได้อีกแม่5 5อะไรลูก5 4 20 5 40ได้200แม่อะไรลูก4กับ40แม่2 2 2เป็น4 2อะไรลูก2อะไรได้40 2 20แม่อะไรลูกแม่2ต่อ2 1 2 2อะไรลูก2 10เป็น20มี แม่อะไรที่หาร1กับ10ได้ลงตัวไหมไม่มีหยุดลูก เพราะฉะนั้น ครนของ100กับ 1,000 คือ5คูณ5คูณ2คูณ2คูณ10ก็เท่ากับ 1,000 ลูก เท่ากับ 1,000 นะ5 5 25 25 2 50 50คูณ2 100 100คูณ10ก็คือได้ 1,000 เพราะนั้นหนูต้องทำแต่ละตัวให้ได้เท่ากับส่วนแต่ละตัวให้ได้ 1,000 34 ส่วน 100ทำยังไงถึงให้ได้ 1,000 ลูก คูณ 10 ทั้งล่างแล้วก็ต้องทั้งบนด้วย นะต้องคูณทั้งบนด้วย ลบอะไรลูก4 ส่วน 1,000 อยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไร34 คูณ 10 ก็ได้เท่าไหร่ลูก340 ส่วน 1,000 ลบ4 ส่วน 1,000 ได้เท่ากับเท่าไหร่340 ลบ 4 ก็เหลือ336 ส่วน 1,000 มีแม่อะไรที่ตัดได้ไหม มีแม่อะไรที่ตัดได้ไหมลูกเอาแม่ที่เยอะที่สุดที่สามารถตัดได้บางคนบอกแม่2พี่แนน นะแต่พี่ว่าแม่2มันยังมีแม่อะไรที่มากกว่านี้ที่ตัดได้อีก แม่2ก็ตัดได้นะไม่ใช่ว่าไม่ได้ แม่อะไรลูก แม่อะไรที่ตัดได้ แม่8ป่ะ8ตัดได้ป่ะ แม่8น่าจะตัดได้นะ แม่4ก็ได้นะแต่มันจะตัดได้2ครั้งถ้าแม่2เนี่ยตัดได้หลายครั้งเลยใช่ไหมพี่เอาแม่8ละกันมากสุดนะ8อะไรได้33ก็8 4 32เหลือเศษ1 8อะไรได้16 8 2 16 8อะไรได้10 8 1เป็น8เหลือเศษ2 8อะไรได้20 8 2 16เหลือเศษ4 8อะไรได้40 8 5 40เพราะนั้นเบ็ดเสร็จตรงนี้จะตอบ42ส่วน125พอจะได้ไหมคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปขึ้นนะเศษส่วนการบวกลบเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละด้วย เดี๋ยวเรามาต่อ โจทย์เรื่องบวกลบเศษส่วนกันต่อเลยนะคะอันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่า ต้องแปลงเป็นอะไรลูกเศษ เกินก่อนนะต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนแล้วก็ต้อง หลังจากนั้นก็หา ตัวส่วนที่เท่ากันโดยวิธีการหาคอรนอเหมือนเดิมแล้วก็ทำตามสเต็ปเดิมเลยอะอย่างเนี้ยส่วนไม่เท่ากันลูก6กับ3 6กับ3ส่วนไม่เท่ากันหนูก็ต้องหาคอรนอของ6กับ3ก่อนลูก วิธีการก็คือหนูเห็นว่า เลขอะไรที่หาร6กับ3ได้ลงตัวนอกจากเลข1ก็มาเลย ก็คือเลข3 3 2 6 3 1เป็น3ไม่มีแม่อะไรหรือเลขอะไรที่หาร2และ1ได้ลงตัวแล้วเราก็หยุดเลยลูก แล้วก็อันนี้ก็คือคอรนอเลย เพราะฉะนั้นคอรนอคือ คือ3คูณ2 3คูณ2ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก6เพราะฉะนั้นต้องทำให้ส่วนแต่ละตัวมีค่าเป็น6นะลูกนะอ่ะอันดับแรกหนูทำเป็นเศษเกินก่อนนะน่าจะดีกว่าลูกนะไอตัวเนี้ยทำเป็นเศษเกินก่อน การทำเป็นเศษเกินก็ทำได้ไม่ยากหนูก็เอา6ไปคูณ8ก่อน6 8 48ใช่ไหมลูก48แล้วก็บวกเศษอีก5 48และ49 50 51 52 53ตรงนี้ก็เป็น53ส่วน6ลบกับ อ่ะตรงนี้ก็ต้องทำเป็นเศษเกินก่อนลูก6 3คูณ6เป็น18บวกอีก1ก็เป็น19อันนี้ก็เป็น19ส่วนอะไรลูก ส่วน3โอเคอันนี้เราแปลงจากจำนวนคะมาเป็นเศษเกินหลังจากนั้นเราก็ต้องทำส่วนให้เป็น6นะตัวแรกเป็น6เรียบร้อยแล้วดู ปล่อยมันไม่ต้องทำอะไรแล้วลบ19ส่วน3 3ยังไม่เป็น6หนูต้องทำให้ส่วนเป็น6โดยการคูณ3อะไรได้6 3 2คูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วย หลังจากนั้น ก็ บวกลบธรรมดาแล้วลูก53ลบ19คูณ2ได้เท่าไหร่ลูก19 2ก็38นะลูกนะอันนี้ส่วน6ส่วน6เหมือนเดิมนะ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก53ลบ38ก็เหลือ15นะลูกเนาะ15 15ส่วน6 15ส่วน6เนี่ยยังเป็นเศษเกินอยู่แล้วก็กลับมาเป็นคละอีกทีหนึ่งก็คือเขียน ตัวส่วนไว้เหมือนเดิมใช่ไหมลูก6 6อะไรได้6อะไรได้15ใกล้เคียง15ก็ได้6 2 12 12แล้วนับต่อไปให้ได้15 12แล้ว13 14 15 3แล้วเป็นไงลูก ยังเป็นไงอยู่ ยังสามารถตัดทอนได้อีกไหม3ส่วน6ยังสามารถตัดทอนได้อีกนะ เอาแม่อะไรตัดได้ แม่3 3อะไรลูก3 1เป็น3 3อะไรได้6ลูก3 2เป็น6นะตรงเดี๋ยวนะ3 1เป็น3 3 2เป็น6ทันไหมลูกทันนะ อ่ะพออย่างนี้ตัดเสร็จอย่างนี้เราจะได้เป็นอะไร2เศษ1ส่วน2ได้ไหมลูกนะ งงเปล่าไม่งงนะไม่งงนะ นะ ได้นะคะลูกได้นะ อ่ะ ไปต่อลูกข้อ2ข้อ2 ลองทำดูสิลูก คอรนอของ5และ10คืออะไร คอรนอของ5และ10คืออะไร แม่อะไรที่หาร5และ10ได้ลงตัวแม่5 5อะไร5 1 5 5 2 10โอเคไหมลูกมีอะไรที่หารทั้ง1และ2ได้ลงตัวนอกจาก1ไหมไม่มีก็หยุด คอรนอก็คือตรงนี้ เพราะนั้นคอรนอคืออะไรคะลูก5คูณ2ก็เท่ากับ10หนูต้องทำให้ส่วนเป็นอะไรก่อนเป็น10ก่อน โอเคไหมคะทำให้ส่วนเป็น10ก่อนเพราะนั้นการทำให้ส่วนเป็น10หนูต้องทำเป็นเศษเกินก่อนไหนลองทำเป็นเศษเกินให้พี่ดูก่อนสิ ทำได้เปล่าลูกอันนี้ทำเป็นเศษเกิน2คูณ5เป็น10บวกอีก2ก็เป็น12ส่วน5บวกกับ13 30บวกอีก1เป็น31ส่วน10ทำเป็นเศษเกินได้นะลูกนะ ชิวๆนะลูกนะเราเรียนมาแล้วนะเราต้องทำให้ได้พอเสร็จแล้วปุ๊บทำไงต่อลูกทำให้ ส่วนได้10 12ส่วน5ยังไม่ได้10หนูต้องคูณอะไรเข้าไป คูณ2ทั้งเศษทั้งส่วน คูณ2ทั้งเศษทั้งส่วน บวกกันได้เป็นอะไรลูกบวกกัน31ส่วน10เป็น10อยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วจบแล้วเป็น10อยู่แล้ว12 2 24 24ส่วน10บวกกับ31ส่วน10ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก55ส่วน10หนูต้องกลับมาเป็นเศษอะไรอีกทีหนึ่งเศษคละอีกทีหนึ่งนะอ้าวเศษคละ หนูตัดก่อนก็ได้ บางทีหนูตัดก่อนก็ได้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะอย่างหนูรู้ว่าแม่5เนี่ยหารได้ทั้ง55แล้วทั้ง10หนูก็51เป็น55ใช่ไหมลูก5 2เป็น10ตรงนี้มันก็คือ11ส่วน2พอ11ส่วน2ปุ๊บหนูทำไงต่อลูก11ส่วน2หนูก็ทำเป็นเศษอะไรลูกเศษคละอีกทีหนึ่ง2อะไรได้11ใกล้เคียงก็ได้2 5เป็น10เหลือเศษ1ไว้ข้างบนแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ลูกนะ ได้หลายวิธีนะคณิตศาสตร์ ที่สำคัญหนูต้องฝึกก่อนนะลูกนะต้องฝึกก่อน ฝึกก่อน ข้อ3คอรนอของ3กับ5ลูก อันนี้3อันนี้5คอรนอของ3กับ5มีไหมลูกมีอะไรที่หาร3กับ5ได้ลงตัวไหมนอกจาก1ถ้าไม่มีพี่แนนบอกว่าต้องทำไงนะลูกคูณกัน นะเพราะนั้นคอรนอก็คือ 3คูณ5 3คูณ5ก็คือ10อะไรลูก15ได้นะพอเสร็จแล้วหนูต้องทำส่วนให้เป็น10อะไรลูก15ทำเลยลูกทำให้เป็นเศษเกินก่อน9 3 27บวกจะทดอีก1เป็น28 28ส่วน3ลบกับเท่าไหร่ลูก5 2เป็น10บวกอีก1ก็เป็น11ส่วน5หนูต้องทำให้ได้15ทำเลย28ส่วน3คูณอะไรลูก คูณ5เพราะต้องทำให้ได้ส่วนต้องเป็น15คูณ5ทั้ง ข้างล่างแล้วก็ต้องคูณข้างบนด้วยลบกับ11ส่วน5คูณอะไรลูก คูณ อะไรคะลูก คูณ3เพราะให้ได้15ใช่ไหม5คูณ3เป็น15คูณ3ข้างล่างหนูก็ต้องคูณ3ข้างบน ได้เป็นอะไรคะลูก28คูณ5ได้เป็นเท่าไหร่ลูก140ส่วน3 5ก็เป็น15ลบกับ11 3เป็น33ส่วน15อ้าวส่วนเท่ากันแล้วจับเศษลบกันเลยลูก140ลบ33ก็จะได้107ส่วนด้วย15หลังจากนั้น ทำยังไงต่อลูกทำเป็นเศษ คละ15อะไรใกล้เคียง107 15 7ได้105บวกอีก2ก็เป็น107อันนี้ก็คือคำตอบ